ณที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีแม้กระทั่งความเจริญทางวัตถุ หรือเทคโนโลยีเข้าถึง มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างออกไป เด็กเหล่านี้มีวิถีชีวิตอย่างไร เราจะเปิดมุมมองใหม่ไปด้วยกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เมลหน้าตาดีนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านโป่งน้ำร้อนอำเภอเสริมกลาง จังหวัดลำปางค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การดำรงชีวิตการเป็นอยู่ของชาวปกาเกอะญอค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เรามาหาเด็กเล็กๆกลุ่มหนึ่งแถวนี้ค่ะ น้องคนนั้นชื่อน้องไอซ์แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องไอซ์อยู่ที่ไหนนะคะ เราไปตามหากันดีกว่าค่ะ นั่นไงคะน้องๆ สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีครับ
น้องคนไหนชื่อไอซ์คะ
ผมครับ
พี่ชื่อเมลนะคะ วันนี้น้องจะพาพี่ไปไหนเอ่ย
วันนี้ผมจะพาพี่ไปห้วยแม่พริกครับ ยังมีเพื่อนอีก3 คนอยู่ข้างหน้าครับ
อ๋อโอเคค่ะ พี่พร้อมแล้วแล้วน้องๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
งั้นเราก็ไปกันเลย
ครับ
พอเดินมาได้สักพัก เด็กๆก็บอกว่าแถวนี้มีร้านไอติมด้วย ตอนแรกเมลก็งงค่ะว่าคืออะไร สักพักน้องไอซ์ก็เฉลยว่ามันคือลูกแตงโมเล็กนั่นเอง น้องไอซ์บอกว่าทานแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่า เมลจึงไม่รอช้าที่จะลองชิมดู มันเปรี้ยวจริงๆค่ะ ทานแล้วรู้สึกมีแรงขึ้นมาทันที พร้อมที่จะไปต่อแล้วค่ะ จากที่ทานแตงโมเล็กเสร็จ เมลจึงถามว่าแถวนี้มีอะไรน่ากินอีกบ้าง
ลูกมาแก็บตัว ลูกมาเมาตัว
ลูกว่าเมา
มา
ลูกว่าเมา มันเป็นอะไรมันกินได้เลยการหรืออะไร
มันกินได้กะ
แล้วมาช่วยอะไรบ้าง ลูก
มันช่วยท้องอุด้วย
ท้องอุ
ท้องฟุนั่นน่ะ
ท้ องฟุ
ท้องฟุน่ะท้องอุน่ะ
ท้องอะไรก็
ท้องรู้น่ะ
นี่ยายเหมือนตอนนี้น้องไอซ์กำลังจะเจออะไรบางอย่างเข้าแล้วค่ะ นั่นก็คือ จิกุ่งนี่เองค่ะ จิกุ่งหรือจี้โป่งมีลักษณะค่อนข้างอ้วน หนวดยาวแบบเส้นด้าย ปากเป็นแบบปากกัด ปีกมีลายเส้นเล็กน้อย ลำตัวสีน้ำตาลอมเหลือง เมื่อถึงช่วงเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงฤดูวางไข่ พอถึงเดือนตุลาคม ตัวอ่อนก็จะฟักเต็มที่ ทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆขุดจิกุ่งเพื่อนำไปประกอบอาหาร น้องๆคะ พี่เหนื่อยแล้ว พี่ว่าเรานั่งพักกันก่อนดีไหม
ครับ
ไปงั้นเราไปนั่งกันเถอะ นั่ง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 
โลโล
แล้ววันนี้เราเข้าป่าเตรียมอะไรกันมาบ้าง
จำซุย
ไหน
สวิง
โซย โซยนี่เอาไว้ทำอะไร
จับปลา
จับปลาใส่ในนี้ แล้วก็จับปลา แล้วก็ จับปลาด้วยมือเปล่าใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอีก
ตะข้อ
แล้วก็ อ๋อ แล้วเราจะไปหาปลากัน อีกไกลไหมกว่าจะถึง
ไม่ไกล
ไม่ไกล แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกินกัน
ยังไม่รู้
พี่หายเหนื่อยแล้ว น้องๆหายเหนื่อยกันหรือยัง
เหนื่อยเลยครับ
งั้นเราก็ไปกันต่อเลย ไป
นะ
ก็คืออย่าง
ที่จุเอเบอร์
ที่ไอ้เบิร์นคือ
ที่จุเอเบอร์ ที่จุเอเบอร์
ที่จุดไอ้เบิร์น เราไม่
ตบลือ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 
ครบกันหมดทุกคนแล้วเนาะ งั้นเราไปกันต่อเลย
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาที่ห้วยแม่พริกแล้วค่ะ เด็กๆก็ต่างหาปูหาปลา เพื่อจะนำมาทำเป็นอาหารกลางวัน ตอนนี้เมลก็เริ่มหิวแล้ว เราไปช่วยเด็กๆหากันดีกว่า ตอนนี้นะคะ น้องๆกำลังหาปลากันอยู่ค่ะ เราก็นั่งรอในการหาปลาของน้องๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆค่ะ
นั่นไงน้องจิจินำปลามาแล้ว ซึ่งเมนูวันนี้ของเราก็คือข้าวจี่และปลาย่างค่ะ
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับน้องๆเลยนะคะ คือการเล่นน้ำค่ะ ดูสิคะ น้องๆดูเล่นน้ำมีความสุขกันมากเลยค่ะ
เห็นน้องๆเล่นน้ำกัน เราก็อดใจไม่ไหวค่ะ อย่ารอช้า เราไปเล่นน้ำกับน้องๆกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เด็กๆบอกว่าก่อนกลับบ้านเราจะหาผลไม้ติดไม้ติดมือกลับไปกันด้วย ตลอดทั้งวันนี้ทำให้เมลรู้ว่าทำไมป่าถึงมีความสำคัญกับคนที่นี่ เพราะป่าเสมือนห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ ป่าเสมือนห้องครัวที่มีวัตถุดิบมากมายไว้ทำอาหาร ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมคนที่นี่ถึงมีความรักและความผูกพันกับป่า
นานมาแล้ ว
เพราะป่าเปรียบเสมือนชีวิตของพวกเขานั่นเอง
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ก่อนจากกันไปในวันนี้ ดิฉันขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว
มาเป็นหลักดำรงชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ
และคอยเป็นร่มเงา
ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินป่าไม้แม่น้ำและอากาศมิได้เป็นเพียงสิ่งสวยๆงามๆเท่านั้น
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน
หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดี นี่ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย
เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก